สวัสดีครับ ก็ยังคงตึงเครียดสถานการณ์ปะทะไทย-กัมพูชา วันที่ 27 กรกฎาคม แม้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้สายตรงหาผู้นำ ชี้ให้ทั้งสองฝ่ายตกลงเจรจาหยุดยิง แต่การสู้รบยังดำเนินต่อเนื่อง มีผู้เสียชีวิตกว่า 30 ราย ในจำนวนนี้มากกว่า 21 รายเป็นพลเรือน ไทย-กัมพูชาอพยพแล้วกว่า 131,000 คนในไทย และกว่า 37,000 คนในกัมพูชา นอกจากนี้ UN อาเซียน และหลายประเทศ เรียกร้องให้ลดความรุนแรงและเปิดโต๊ะเจรจาอย่างจริงจัง ลำดับเหตุการณ์สำคัญไทม์ไลน์ ตั้งแต่เวลาตี 4:30 กัมพูชาเปิดฉากยิงปะทะบริเวณปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ เสียงกระสุนและระเบิดดังกึกก้อง ชาวบ้านยังเผยว่าเสียงยังดังกึกก้องเหมือนเดิม 6:30 น.ถึง 6:40 น.กระสุนปืนใหญ่ตกบริเวณบ้านตาโส จังหวัดสุรินทร์ ก่อให้เกิดไฟไหม้บ้านประชาชน พบรถดับเพลิงกำลังเข้าช่วย 7:45 น.ปืนใหญ่ตกที่บ้านหนองจูบอีก 3 ลูก แต่ไม่มีผู้บาดเจ็บ เวลา 9 นาฬิกากัมพูชายิงจรวด BM-21 เข้าใกล้ปราสาทตาเมือนธม ไทยตอบโต้ทันที โดยเพจ Royal Thai Army รายงานว่าได้ใช้รถถัง VT4 สกัดกำลังรุกของเขมร นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวว่าเขมรอาจใช้อาวุธขีปนาวุธระยะไกลอย่าง PHL-03 และระบบ RM-70 สนับสนุนการยิงระยะไกลหลายจุด ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 มีรายงานว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่จังหวัดศรีสะเกษถูกยิงทำลาย แม้ไม่มีผู้เสียชีวิต เนื่องจากอพยพผู้ป่วยออกก่อน กองทัพบกไทยยืนยันจะดำเนินการตอบโต้นำโดยการป้องกันพลเรือน เป็นไปตามยุทธวิธีที่เหมาะสมภายใต้กฎหมายสากล และยอมรับการเจรจาหยุดยิง ก็แต่เมื่อกัมพูชาแสดงความตั้งใจจริงก่อนเท่านั้น กองทัพบกสั่งเปิดปฏิบัติการทางทหารตอบโต้เขมรหลังใช้ปืนใหญ่และจรวดยิงระยะไกล แถมมีความเคลื่อนไหวอาจมีอาวุธอย่าง PHL-03 RM-70 BM-21 ล่าสุดเพจ Thai Navy Warships เรือรบราชนาวีไทย โพสต์ว่า เป็นที่ยืนยันแล้วว่าจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ตัวเด็ดของกัมพูชาถูกทำลายแล้ว1ระบบ เหลืออีก 5 ระบบรอการถูกทำลาย เสริมด้วยกองทัพอากาศส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 จำนวน 2 หมู่ 4 ลำ ออกไปปฏิบัติภารกิจยุทธบริเวณปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ โดยภารกิจสำเร็จลุล่วงพร้อมกับฐานปฏิบัติอย่างปลอดภัย เพื่อสนับสนุนกำลังทางบกปกป้องอธิปไตยของไทย
ชาติ